ณ เวลานี้เรายังต้องจับตามองตลาดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตีหนึ่งคืนนี้ก็จะมีการประชุมรายงานของการประชุมเฟดนะ ยังไงบ้างเพื่อนๆจับตาดูกันนะครับ ในตีหนึ่งนี้เนาะ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้ว อีกนิดเดียวนะครับ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงราคา บิตคอยน์ครับ หัวตามหัวข้อเรื่องเลยครับ ก็คือ บิตคอยน์เนี่ย ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ ห้ามพลาดในการตกรถนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าขึ้นตรงนี้ได้เนี่ย ไปไกลเลยนะ นะครับ เอาล่ะ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เนาะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนครับ ผมแค่จะมาพูดถึงมุมมองในการลงทุนของผมเนาะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แล้วก็เพื่อนๆลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าเห็นด้วยกับความความมุมมองผมหรือเปล่านะครับ คราวนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆรู้จักกับ เอ่อ Wyckoff Logic นะครับ Wyckoff Logic เนาะ จะเป็น เอ่อ แบ่งย่อยออกมาจากทฤษฎีดาว ทฤษฎีดาวเนี่ยจะมีการทำงานอยู่ทั้งหมด สาม เฟสเนาะ รับรู้ขาขึ้น แล้วก็สิ้นสุด แล้วก็รับรู้ขาลงนะครับ แต่ว่า Wyckoff เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น สี่ เฟสนะครับ ก็จะมี accumulation นะครับ mark up แล้วก็ distribution แล้วก็ mark down ในตัว accumulation เนี่ย มันก็จะมีช่วงของ selling climax เนาะ ช่วง spring แล้วก็ low volume นะ สังเกตตรงช่วง low volume ดีๆนะเพื่อนๆ low volume fail sell off นะ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไปก่อนที่จะลงมา retest แล้วก็ต่อ คราวนี้ถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นไปแล้วมีการ volume มันโดดาวลงมาเนี่ยเนาะ เราก็อนุมานได้ว่ามันกำลังจะเกิดการจัมป์ขึ้นไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นช่วงของเฟสของการ mark up effect ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ เอ่อ accumulation จบลงนะครับ คราวนี้ผมมองเห็นอะไรในกราฟ Bitcoin อย่างที่บอกครับ Bitcoin ขึ้นทุกเหรียญจะขึ้นตาม เกือบทุกเหรียญแน่นอนแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดขึ้นตามแน่นอนนะครับ คราวนี้ผมกำลังจะมาเอามุมมองนี้ให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มีโอกาสนะที่ Bitcoin จะพุ่งขึ้นไป เอาละเรามาดูกันอย่างช้าๆนะครับ ว่าผมเห็นอะไรบ้าง อันนี้ผมได้วาดไว้แล้วนะ เดี๋ยวขยายให้ดูว่ามันเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันต่อครับสำหรับมุมมองของผม ผมขออนุญาตสองนาทีในการ tie-in เนาะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินแล้วตอนนี้ Gate dot io ครับ เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรา แล้วก็ Gate dot io เป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดอันดับ หก ของโลก มีเหรียญให้เพื่อนเทรดถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ เป็น Exchange ที่คนไทยหลายๆ คนนะครับ นิยมเทรด เพราะว่ามีฟังก์ชันให้เลือกสร้างรายได้เนี่ยมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Cloud Mining หรือว่า Copy Trade ในส่วนของของเอ่อ Future เนี่ยยังไม่สามารถเทรดได้เนาะ แล้วก็ Startup ก็คือซื้อเหรียญในในราคาที่ถูกเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่สามารถซื้อได้ มันเป็นกฎหมายท้องถิ่นของเขาเนาะ เรายังไม่สามารถทำอะไรได้ เราก็ที่ทำได้อยู่ก็คือการปล่อยกู้นะครับ การ Copy Trade แล้วก็ Cloud Mining อันนี้หลักๆที่คนไทยเข้ามาใช้นะครับ แล้วก็อย่างที่ สี่ ที่ชอบใช้กันก็คือมาอ่า low market cap นะครับผม คนไทยชอบความเสี่ยงสูงเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ชอบหาเหรียญโปรเจกต์ดีๆ พื้นฐานดีๆ แล้วก็อยากได้ low market cap เนี่ย Exchange Gate dot io ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ครบรอบ เก้า ปีเนาะ ครบรอบ เก้า ปีสำหรับใครที่ยังไม่สมัครเนี่ย พอเข้ามาสมัครเนี่ยจะมีการแจกโบนัสมากมายเลยนะครับ สมัครครั้งแรกจะได้โบนัส point เนี่ย เก้า point นะครับ มีมูลค่าเท่ากับ เก้า ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมในการเทรดให้เราด้วยนะ หรือก็คือเวลาเราเทรดเราต้องเสียค่าธรรมเนียมใช่ไหม point พวกนี้แหละจะมาทดแทนให้เราได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครทำการ เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะได้รับถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์นะ เป็นค่าธรรมเนียมในการเทรดเยอะมากๆนะครับ เออ แล้วก็อีกมากมายเลยเพื่อนๆลองเข้ามาดูนะ ในการลงทุนครั้งแรก Copy Trade ครั้งแรก หรือว่า Lending ครั้งครั้งแรกนะครับ จะได้รับโบนัสอย่างละ ห้าร้อย โบนัสในการเทรด แล้วก็สิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์ผมนะครับ เนื่องจาก Gate dot io เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพื่อนจะได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมแจก AirDrop ในทุกๆเดือนด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ทุกเดือนนะ อาจจะเป็นเดือนเว้นเดือน Gate dot io เนี่ยจะจัดกิจกรรมในการแจก AirDrop ให้กับผู้ติดตามของผม แล้วก็คนที่สมัครผ่านลิงก์ผมนะครับ เมื่อวันที่ สิบ ก็เพิ่งแจกมาเนาะ ได้ไปประมาณ สิบ กว่าคนนะ ที่ผมที่ทักเข้ามาบอกผม หลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครได้ไปบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงตลาดช่วงวันที่ สิบ เนี่ย ก็เป็นช่วงที่มันค่อนข้าง panic มากๆเนาะ คนไม่ค่อยเทรดนะครับ ก็เลยหลายคนอาจจะไม่ได้ AirDrop ตรงนั้นไปนะครับ โอเค คราวนี้เรามาเข้าเนื้อหาต่อครับสำหรับ Bitcoin เรามาดูภาพใหญ่เลยนะ ภาพใหญ่เลยสำหรับตัว Bitcoin ตอนนี้เนี่ยเราผมวาดไว้นะ ก็คือช่วงของ Selling Climax นะครับ แล้วก็ช่วง Sprint อืม เราเห็นอะไรนะ เราเห็นอะไร ในรูปนี้ปึ๊บ ย่อรูปลงมานิดนึงนะครับ เอ่อ เรามองว่าราคามันจะไปเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะขอวาดให้เพื่อนๆได้มองเห็น มองเห็นภาพไปในทิศทางเดียวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอหลบภาพไปนิดนึงขอที่สองครับเพื่อว่าราคามันเราตามรูปเห็นก่อนจะได้เออเห็นพ้องต้องกัน อ่ะ เป็นไง ฝีมือการวาดอันแพรวๆ ของผมนะฮะ มันก็จะสวยๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ มันก็จะสวยนิดนึง ถ้าเกิดว่าใคร เอ่อไม่เข้าใจเนี่ยต้องใช้ ศิลปะนิดนึงนะครับ เรามาดูรูปตรงนี้กันครับ เพื่อนๆเห็นอะไรในรูปนี้นะครับสำหรับ Wyckoff Wyckoff เนี่ยอธิบายก่อนทฤษฎี Wyckoff Logic นะครับผม เป็นทฤษฎีที่ถูกแบ่งออกมาจากทฤษฎี Dow Theory นะครับ ตัว Dow Theory เนี่ยจะมี phase ในการวัฏจักรทั้งหมด สาม phase เนาะรับรู้ขาขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วง distribution นะครับ แล้วก็รับรู้ขาลงจะมีแค่นั้นเนาะ แต่ว่าในส่วนตัวของ ของ Wyckoff เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ phase นะครับ สี่ phase เนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมี accumulation นะครับ mark up แล้วก็ distribution แล้วก็ mark down นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ phase คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ผมกำลังเห็นในกราฟ Bitcoin เนี่ย มันยังอยู่ในช่วงของ accumulation นะครับ accumulation แล้วก็ยังอยู่ในช่วงของช่วง spring นะครับอ่ะเรามาดูรูปตรงนี้นะครับ ว่าผมเห็นเป็นอะไร ตอนนี้ราคามันมีการลงมาเนาะผมพยายามสร้างดอกจันให้เพื่อนๆได้เห็นภาพเดียวกันกับผมนะ เพื่อนเห็นอะไรไหมผมดอกจันสีน้ำเงินไว้นะเออราคามันอยู่ช่วงนี้ แล้วก็ลงมา เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ลงมาแรงมาก นะตรงเนี้ย ลงมาก็จะเป็นช่วง sell climax นะครับแล้วก็มีการขึ้นไปทำดอกจัน สีฟ้าสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็ลงมา ช่วงสปริงก่อนที่จะเด้งขึ้นไปอีกนะถ้าเกิดว่าเราย่อลงไปในใน time frame หนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นชัดขึ้น นะครับ เราจะเห็นชัดขึ้น นะตรงนี้อ่ะ เห็นชัดมากๆเลยในสำหรับตัว time frame หนึ่งชั่วโมง แต่ว่าไม่อยากให้มองตรงนี้ เพราะว่ามันดู noise มากๆนะครับ อยากให้เห็น time frame ใหญ่ทีเดียว ว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะ คราวนี้เนี่ย เราจะหาจังหวะเทรดยังไงล่ะสำหรับใครที่ จะซื้อนะครับ ผมบอก เออเอามาแล้วแล้วไงอ่ะ มันเป็นรูปแล้วไงอ่ะ จะเข้าตอนไหน ดีอ่ะนะครับอาจบางคนก็อาจจะมีคำถามแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะหาจุดซื้อให้ครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะซื้อยังไงเนาะคลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ จะมาแชร์มุมมองในการลงทุนของผมเพียงเท่านั้นนะครับเออเดี๋ยวเข้าใจผิดกัน เรามาดูภาพนี้ ภาพนี้จะมีช่วงของการ sideway เนาะตรงนี้ก็จะเกิด noise ในตลาดเยอะมากนะครับ อยากให้เพื่อนๆออกจากตลาดก่อน พักก่อน อย่าเพิ่งดู อย่าเพิ่งเข้ามาในตลาด นะครับ คือเข้ามาดูได้นะ เข้ามาดูได้ แต่อย่าเพิ่ง action อะไรกับตลาดมาก ในช่วงที่มันเป็นช่วงของสปริงนะครับ ให้รอดูตลาด แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิด low volume นะครับ แล้วก็ fail sell off เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เกิด low volume ลงมา เพื่อนๆเห็นอะไรไหมตอนเนี้ยนะครับ volume เนี่ยมันเริ่มต่ำลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ผมรอก็คือช่วงที่มันเบรกหลุดแนวตรงนี้มา นี่เพื่อนๆเห็นไหมเส้นสีขาวเล็กๆตรงนี้ที่ผม ที่ผมทำไว้ นะครับ เส้นนี้ อ่า ถ้ามันเป็นการเบรกหลุดลงมาได้นะครับ เบรกหลุดลงมา อย่าพึ่งนะ ไม่ใช่บอกให้ซื้อนะครับ ไม่ได้บอกให้ซื้อแต่อย่างใด ให้รอนะครับ ราคาของเขาเนี่ย มันกลับขึ้นไปทำดอกจันสีน้ำเงินตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะดอกจันไว้ให้ ดอกจันสีแดง ตรงนี้ลงมา แล้วมีการทำ มันมีการหลุดขึ้นไป มีการลงมา retrace นะครับ retrace ช่วงช่วงนี้ เราเนี่ยจะเข้ากันช่วงนี้แหละครับ เนาะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิด low volume ขึ้นเนาะ ไอ้ volume เนี่ยเริ่มต่ำลงแล้วแหละนะครับ แต่ตัวกราฟเนี่ยเรายังไม่เห็นชัดเจนว่ามันมันมันเบรกหลุดลงมาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่น่าซื้อหรือว่าจุดที่เราควรจับตามองคือจุดหลังจากนี้นะครับ มันกำลังจะเกิดทฤษฎีนี้ขึ้นหรือเปล่า และราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปนะครับ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจไปพอดีไปเจอรูปนี้มาเนาะ ไปเจอรูปนี้มา จริงๆเนี่ยทฤษฎีของ Wyckoff หรือว่า Dow Theory เนี่ย เราสามารถเอาไป adapt ใช้กับหลายๆอย่างได้เลยนะ เนาะ แต่ว่าผมเอามา basic ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยกลัวกลัวหลายคนเข้ามาแล้วอาจจะไปเข้าผิดจังหวะไปเข้าช่วง mark up เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า mark up เนี่ยจะจบตอนไหนนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า mark up จะจบตอนไหน บางทีเราเข้าไปตอนพุ่ง แล้วก็ดันไปเจอตอนพักพอดี ตอนพักก็คือช่วง distribution เนาะ เราไม่รู้ว่า distribution เนี่ยมันจะพักแล้วขึ้นต่อหรือลงต่อนะครับ ซึ่งมันก็จะมีช่วง confirm ที่เป็นภาพกลับกันของช่วงเอ่อ accumulation นะครับ อืม จะคล้ายๆกันนะ อันนี้เข้าใจไหมเออ สิ่งที่เราควรจับตามองกับตลาดคืออะไรตอนนี้ ตลาดเนี่ยได้ลงมา retrace ช่วงต่ำสุดช่วง สองหมื่นหกพัน เนาะ ซึ่งมันต่ำมากนะ เออ ช่วงเนี้ยอาจจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก็ได้ ถึงแม้ว่ามันจะยังมีโอกาสร่วงลงไปต่อได้อยู่ แต่ว่าอยากให้ bias ตรงนี้ก่อนเนาะ bias ตรงนี้ก่อน เราค่อยปรับแผนหลังจากที่เขาหลุด low นี้ ถ้าเกิดว่าราคาบิตคอยหลุด low นี้ หรือ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ย ตรงนี้ราคา สองหมื่นหก สองพันเจ็ดร้อย เป๊ะๆเลยนะ เออ ถ้ามันมันร่วงลงมาหลุดตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เราต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ไอตัวไอไอตัว Wyckoff Logic เนี่ย อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว เราต้องไปดูจังหวะใหม่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแชร์มุมมองเนี้ยให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนว่า เฮ้ย มัน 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 มันมีอะไรแบบนี้อยู่นะ เออ อยากให้ลองโฟกัสกันดูดีๆนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย ถ้ามันขึ้นไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อยากให้ย้อนมาที่ปี สองพันสิบแปด นะครับเพื่อนๆ ปี สองพันสิบแปด เป็นช่วงที่ตลาด crash หนักมากๆนะครับ เพื่อนเห็นไหม เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ราคาเนี่ยมันหักดิบลงมาเลยนะ อยากให้เห็นตัว Wyckoff Logic ตรงนี้ Logic ตรงนี้มันมันค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับ เปรียบเทียบภาพที่มันค่อนข้างคล้ายๆกัน ราคาลงมานะครับ มี sell climax ตรงนี้ selling climax แล้วก็ขึ้นไป ลงมาอยู่ในช่วงของ spring นะครับ อยู่ในช่วงของ spring เดี๋ยวจะวาดรูปให้ดูช้าๆนะเพื่อนๆ วาดรูปให้ดูช้าๆ เราจะได้ไปด้วยกันนะครับ เห็นอะไร นี่จะมีประมาณนี้ อันนี้อยู่ใน time frame day นะครับ time frame day นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟที่เห็นอยู่เนี่ยเนี่ย มันเคลื่อนที่กันเป็นเดือนเลยนะเพื่อนๆ เคลื่อนที่กันเป็นเดือนเลยนะ กว่าที่จะเกิดการขึ้นไปรุนแรงได้เนี่ยนะครับ ราคามันเกิดตัวดอกจันขึ้น ดอกจันอยู่ไหนแล้ว โอเค ไม่เป็นไร มันอาจจะยุ่งยากวุ่นวายนิดนึงนะครับ ดูรูปประกอบไปด้วยเนาะ นี่ ดอกจันขึ้น ขึ้น นะครับ ลง แล้วก็ช่วง sell นะครับ selling selling climax ตรงนี้ วาดยากนิดนึง <laughs> ผมขอไม่วาดก็แล้วกันนะครับ selling climax นะครับ ก่อนที่จะเป็นในช่วงของ spring นะครับ ดูดีๆนะ เออ อันเนี้ยเราก็มองได้ว่าเขากำลังอยู่ในช่วงสถานะของ accumulation นะเพื่อนๆ ก่อนที่จะมีการ low volume นะ ราคาก็ทำ low volume ลงมา volume ก็ต่ำลงมามากๆนะครับ ก่อนที่จะเริ่มมีการซื้อขายที่สูงมากขึ้นในอนาคตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของ markup effect เนาะ ราคาก็มีการพุ่งขึ้นไปพักตัวนิดนึงแล้วก็พุ่งขึ้นมาแรงเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าเราเห็นอะไร พอมันพุ่งขึ้นมาแรงแล้วเนี่ย มันเกิดสถานะของช่วงของ distribution นะครับ หรือช่วงปล่อยของนะ ทุกคนหนีตาย ช่วงเนี้ยคือช่วง สองพันสิบแปด เนี่ย หลายคนกลัวหลายๆอย่างเนาะ เออ ผมเองก็ ก็อยู่ใน ในช่วงที่แบบกลัวมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเรายังไม่รู้จัก Bitcoin ดีนะครับ ขายไปเยอะเนาะ ราคา Bitcoin เนี่ยหลายคนติดดอยเนาะ แล้วพอราคามันพุ่งเนี่ย แน่นอนว่าคนกลัวเยอะ คนใหม่เยอะ ก็ขายกันออกมา แต่โชคดีหน่อยช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเริ่มศึกษา Bitcoin จริงจัง ก็เลยแบบเป็นช่วงเก็บของของผมนะครับ เออ อ่ะ เรามาต่อ มันก็เข้าช่วง distribution แล้วก็ราคาก็ร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปต่อ คราวนี้เรากลับมาช่วงปีปัจจุบันกันบ้าง เรากำลังเห็น เอ่อ accumulation ที่คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ร่วงลงมาเยอะมากๆแล้วนะครับ คราวนี้ cycle นี้เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยหรือที่เรากำลังจะเห็นอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แบบเอออีกแป๊บเดียวที่ผมวาดไว้เนี่ยมันอีกไม่กี่วันก็จะเกิดขึ้นนะครับ แต่มันอาจจะเป็นอีกสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปี นะครับหรืออย่างที่นักวิเคราะห์ที่เขาคุยกันไว้ก็คือ ช่วง สองพันยี่สิบสาม นะครับจะเป็นช่วง bull run ของ Bitcoin เนาะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่าง bull run เนี่ยเราอาจจะได้เห็นอะไรแบบนี้ นะครับคราวนี้การวัดเป้าเราจะวัดเป้ายังไงถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันเกิดการ เบรกหลุดลงมาแล้วแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ retest แล้วเราได้ออเดอร์แล้ว เราจะวัดเป้าราคายังไงสำหรับคนที่เก็งกำไรนะเออคนที่เก็บของหรือว่า holder เนี่ย ก็ยังคงโฮกันต่อไปเนาะแต่สำหรับคนที่เก็งกำไรเรามาดูกันบ้าง เรามาที่ Fibonacci ครับ ผมจะใช้ในส่วนของ ของ Fibonacci extension เนาะ ในการวัดเราจะมาวัดกันที่ low นี้ low ที่ต่ำที่สุด high ที่สูงที่สุด นะครับแล้วเราจะวัดกันที่ low ที่ต่ำที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับ อันนี้จะเป็นราคาคาดการณ์เนาะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าช่วง low ที่มันจะเบรกลงมามันจะต่ำได้ขนาดไหนผมก็แค่ เอามาวัด ประมาณราคาเพียงเท่านั้นนะครับ คราวนี้ด้วยความที่ตลาดมันค่อนข้าง FOMO เนาะเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าราคาเนี่ยมันจะทะลุไปแบบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือไปถึง สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เราไม่รู้ นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เก็งกำไร เราก็จะมีจุดที่ขายเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันจะมีช่วงของ distribution เราไม่รู้ว่ามันจะจะเกิดขึ้นตอนไหน นะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้จัก อ่า Wyckoff Logic ดีเนี่ยเราจะรู้จังหวะที่เราควรออกจากตลาดเนาะ ถ้า ราคามันเกิดพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยแล้วเกิดการ sideway นะครับ sideway แล้ว เกิดสถานะที่ตรงกันข้ามกับ accumulation นะครับ มันก็จะเป็น distribution เนาะที่ราคาเนี่ยมันจะ break ขึ้นไป จาก high เดิมนะครับแล้วก็กลับลงมา retest แล้วก็ร่วงลงมาปล่อยของลงมาเป็นสถานะของ markdown นะครับ เนาะเอาใหม่เนาะจะเป็นช่วงของ accumulation แล้วก็ markup distribution แล้วก็ markdown นะครับก่อนที่จะเกิดขึ้นเราต้องรอจังหวะการ การ test ของราคาเนาะการ test ของราคาที่จะขึ้นไป แล้วก็พักตัว พักตัวอาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับมันไม่ได้แปลว่าพักตัวแล้วมันจะเกิด distribution เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดการพักตัวเนี่ย เพื่อนๆต้อง action กับตลาดเปลี่ยนไป ถ้าเกิดมันอยู่ช่วงของ mark up เพื่อนๆอาจจะปล่อย run เนาะ ปล่อย run กำไรไปเรื่อยๆ แต่พอมันเกิดช่วง sideway เนี่ย เพื่อนๆต้องโฟกัสกับตลาดเป็นพิเศษ โฟกัสมากๆ ดูแทบจะดูแทบตลอดเวลานะครับ หรืออาจจะเช้าเที่ยงเย็นนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดราคามันร่วงลงมา เราจะได้ไม่ขาดทุนกำไรมากจนเกินไปนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดสถานะของ distribution ขึ้นมาเนี่ย มันจะร่วงแรงมากๆ เหมือนกับตอน สองพันสิบแปด ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหม มันเกิด accumulation แล้วก็พุ่งขึ้นไปสูงมาก แล้วก็กลับลงมาแทบจะเกือบถึง ถึงช่วงสะสมราคาเดิมเลยนะครับ มันจะเกิดลักษณะแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเกิดการ sideway เนี่ย อยากให้ตีแนวรับแนวต้านเนาะ ตีแนวรับแนวต้านแบบเนี้ยที่ผมตีไว้ เพื่อที่เราจะวัดในส่วนของการ panic ของตัวกราฟนะครับ ถ้าเกิดมันมีการ panic sell ลงมา แล้วก็เบรกแนวรับตรงเนี้ยนะครับ เราก็แค่รอเขา rejection ขึ้นไป แล้วก็มีการ retest แล้วก็ขึ้นไปต่อ ส่วนเหมือนกันถ้าเกิดว่า distribution หรือว่าราคาจะร่วงเนี่ย เราก็รอช่วงที่มันเกิดการ panic buy นะครับ แล้วก็กลับลงมาเนาะ กลับลงมาแล้วก็มีการ retest ขึ้นไป แล้วก็ลงยาวนะก็จะจะมีประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาอธิบายอะไรลึกๆแบบนี้เนาะ <laughs> มันอาจจะมันอาจจะวกวนนิดนึง เพื่อนๆก็พยายามกอดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นมุมมองที่ผมเอามาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังได้ดูกันนะครับ ว่าในตัวของ Wyckoff เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นอีกทฤษฎีหนึ่ง เป็นอีก logic หนึ่งที่นักลงทุนใช้กันเยอะมากๆนะครับ แต่มันก็ยังมีหลายมิตินะที่เราสามารถเอาไปใช้ในหลายมุมมองได้ในในในส่วนของ Elliott Wave ก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบไอ้ไอ้ห่า Elliott Wave แม่งศึกษายากจังว่า wave หนึ่งมีกฎเยอะแยะมากมาย wave สองต้อง เอ บี ซี นู่นนี่นั่น แฟบต้องเกิดที่ wave นู่น wave นี่ซิกแซกต้องเป็นอย่างนี้อย่างนู้นงงว่ะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า Elliott Wave ไม่ได้ ทฤษฎีดาวกับ Wyckoff Logic เนี่ย ผมมองว่าเป็นทฤษฎีที่จะทำให้เพื่อนๆลดการมโนในการเทรดได้มากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆต้องดูในการดูกราฟคือภาพใหญ่ ภาพใหญ่นี้ใหญ่ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเลยนะ ตั้งแต่กำเนิดจนถึงปัจจุบัน เพื่อนๆจะได้เห็นสถานะคลื่นที่ชัดเจนว่าคลื่นเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนนะครับ มันอยู่ในช่วงของของ mark up หรือว่า distribution หรือว่าอยู่ในช่วงของ markdown แล้วก็รอช่วง accumulation ใหม่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องดูดูกันแบบนั้น ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นแค่วัฏจักรเล็กๆเนาะ หรือช่วงนี้อาจจะเป็นแค่น้อยของตลาดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะ ผมแค่เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดู เพราะว่า เรายังมีแนวรับของตลาดที่แบบอยู่ต่ำกว่านี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหม แต่ถ้าไปถึงเนี่ยเราก็ต้องรอจับจังหวะกันต่อไปว่ามันจะเกิด ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกครั้งไหม ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็จะมาหาจังหวะซื้อกันในตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยจังหวะซื้อยังไม่มีนะเพื่อนๆ จังหวะในการเข้าซื้อหรือว่า action ในตลาด ในปัจจุบันยังไม่มี ผมแค่มาพูดถึงอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเพียงเท่านั้นนะครับ เอาล่ะคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าฟังไม่เข้าใจหรืออธิบายวกไปวนมาวกวนปะปนสับสน วกวน เหมือนไม่ใช่คน ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามจะปรับปรุงเนาะเออวันนี้มันดึกแล้วนะครับห้าทุ่มหกทุ่มแล้วนะครับห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยว จะไปนอนแล้วนะครับสำหรับนี้เนี่ยผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ